ทำอันนี้ไว้
เฮ้ย อ้าเก่งจังเลย โอ้โห โอ้โหหลบสิ่งกีดขวางได้ด้วยนะโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะมาหาแม่ได้เปล่าดูดิ มาหาแม่ได้เปล่าดูดิ ฮะ เจน หาแม่ได้แล้วแม่หลบไปทางนู้นดีกว่า แม่หลบไปทางนู้นดีกว่าดูสิ ดูดิเจนจะมาหาแม่ได้เปล่า ฮะฮะฮะดูสิ เจนจะมาหาแม่ได้เปล่าโอ้โห กลับรถเองแล้วเหรอ กลับรถเองแล้วอ่ะ พี่จีไม่ต้องช่วยพี่จีอ๋อเก่งจังเลย ว้าวเดี๋ยวนี้เก่งนะเนี่ยเฮ้ย เก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมโอ้ย
มาหาพี่นะ
โห พี่จีวิ่งไปแล้ว เอ้าไปหาพี่ไหม ขับไปหาพี่ยังไงนะ เฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ ทำไงดีเนี่ยไปหาพี่ได้ไงดีเนี่ย
I can
โอ้ยกลับรถเองแล้วเว้ย โอ้โห เก่งจังเลยกลับรถเองแล้ว โอ้มีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคไหม โอ้โห กลับรถเองโอ้ชนแล้วชนแล้วชนแล้วยังไม่ถึงทำไงเบี่ยงเลย อุปสรรค <laughs> ไม่ได้เป็นภาพแบบนี้ไม่เป็นน้องก็ชนสิลูก โอเค อุปสรรคอะไรไม่มีครับเหยียบไปเลยครับเย้เก่งมาก